สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัว พาท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศเช้ามืด ช่วงเวลาตีห้าเกือบหกโมงเช้า ดูแสงสีของพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นนะครับกับสวนหย่อมที่บ้านบารกรรมครับ วันนี้เราพาท่านมาสูดอากาศเย็นๆเช้าๆมืดกับบรรยากาศหนองก่ำสวนออกกำลังกาย
เขาวิ่งทุกวันเหรอ มาทุกวันป่ะ
เดินสูดอากาศสดชื่น แสงอาทิตย์สลัวสลัว แสงไฟสว่าง สวนทางกันกับแสงอาทิตย์ครับนี่ก็เป็นหนองก่ำเป็นสถานที่ที่ผู้คนในบ้านบารกรรมมาออกกำลังกายกันเป็นประจำ เดินเพื่อสุขภาพวิ่งเพื่อสุขภาพ วันนี้เราพาท่านมาเดินชมช่วงเวลาเช้ามืด อากาศแจ่มใส ไม่มีหมอกควันพิษอะไรต่างๆ ฝุ่น จี เอ็ม สองจุดห้า อะไร <laughs> ไม่มีครับนี่บรรยากาศถนนไปคลองหัวไร่ทางเข้าโรงเรียนบสกับคลองหนองรี หน้าโรงเรียนบารกรรมวิทยาศึกษาครับเราก็พาท่านมาเดินชมเช้ามืดอากาศเย็นๆแจ่มใสโรงเรียนบารกรรมวิทยาศึกษากับหน้าอาคารใหญ่ครับก็เป็นบรรยากาศสดชื่น ท้องฟ้าเริ่มสว่าง แจ่มใสขึ้น ก็ถ้าท่านชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของท่านได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ถ่ายทำช่อง YouTube นาคบัวนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยแชร์ไปให้เพื่อนเพื่อนของท่านได้ดูได้ชมกันบ้างครับนี่เป็นวิถีชีวิตเรือหาปลาในคลองหนองรี กับบรรยากาศเช้ามืดตีห้าถึงหกโมง และนี่ถนนบารกรรมคลองหัวไร่หรือว่าถนนไปตลาดที่เห็นอยู่ด้านหน้านู้นเป็นไฟแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนั้นพาท่านมาเดินชมสมาคมไทยจีน สมาคม ไทยจีนนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีความสวยงามของบางระกำนะครับ เราก็จะเดินผ่าน จากสมาคมไทยจีนพาท่านมาที่ไฟแดง แล้วก็เลยมาที่ถนน ใหญ่หน้า วัดสุนทรประดิษฐ์ที่เห็นอยู่นี่นะครับแสง ไฟแสง อาทิตย์กำลังเริ่มสว่างนะครับนี่สมาคม ศูนย์ประชุมแห่งช้าง ศูนย์ประชุมช้างของ แล้วก็ปั๊มน้ำมัน ของบ้านบางระกำเทศบาลสำนักงานเทศบาลบางระกำ เราก็จะพาท่านตื่นเช้ามาดูไม่ว่าจะเป็น ที่บางระกำแห่งนี้หรือว่าจะเป็นหมู่บ้านอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านท่าน ไปเดินชมเที่ยวด้วยกันหลายๆหมู่บ้านจะไปที่ไหนก็ อยากชมที่ไหนก็ติดต่อบอกคอมเมนต์กันมาได้นะครับนี่บ้านร้านลุงต่อยขายโลงศพหน้าโรงเรียนบวิท นะครับ เป็นบรรยากาศถนนหน้าถนนใหญ่ ที่เห็นอยู่นี่ก็ ป้ายบ้าน แปดเหลี่ยมบ้าน โบราณโรงเรียนสนามโรงเรียนบวิทยะ บางระกำ เราก็จะพาท่านเดินมาจนถึงนี่ครับ สนามหญ้าเทียม สิบสี่ไร่ที่ทางเทศบาลซื้อไว้ อยู่ทางมา บ้านไร่กลางนะครับ นี่สนามลง สนามกีฬา นี่เป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ เปิด เวลาปิดเปิดเขามีอยู่เทศบาล สวยงามครับ หญ้าเทียมยังเขียวชอุ่มอยู่เลย ก็นี่เป็นบรรยากาศเช้ามืด ของ ตีห้าถึงหกโมงครับช่วงนี้ยังเพิ่งเข้า เวลาหกโมงกว่าหกโมง เนี่ยสนามหญ้าเทียม พาท่านเดินชมเที่ยวกัน นะครับเช้ามืดในเขตบางระกำ และอีกสนามหนึ่งอยู่ติดกันนี่ก็เป็นสนามยางเขาเรียกสนาม กีฬาฟุตซอลนะครับ เป็นสนามยางเนี่ยเห็นไหม ครับก็ ชอบ ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนเพื่อนท่านดูนะครับแล้วอย่าลืมฝากช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ